ละลายไปกับริมฝีปากเลย อันนี้เนื้อสัมผัส finish คือดีมาก มีความเล่นคำแบบสวยหรูอยู่เหมือนกัน มีความใหญ่กว่าลิปสติกปกติอีกนะ ใน Dior Lip Glow เนี่ยก็ใส่สารตัวนี้มาเหมือนกันนะคะความสูงมาได้สมราคานะคือทาง่ายมากก็คือทาลงไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนาติ้งค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้คุณอาจจะเห็นชื่อคลิปแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ MAC Cosmetics นั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ เขาได้ brand ambassador คนใหม่มา นั่นก็คือน้องลิซ่า Blackpink นั่นเอง ซึ่งนัตตี้ก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่เป็นติ่งของน้องนั่นเองนะคะแล้ว product ใหม่ที่เขาออกมาต้อนรับพรีเซนเตอร์คนใหม่เลยนั่นก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ MAC Glow Play Lip Balm นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทั้งรีวิวแล้วก็เจาะลึกส่วนผสมให้ได้ดูเลยว่าแท่งๆนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรยังไงมั่งนั่นเองนะคะสำหรับตัว Glow Play Lip Balm นะคะเรียกง่ายๆนั่นก็คือเป็นลิปบาล์มแบบมีสีนั่นเอง ไม่ได้ใช่เรื่องใหม่อะไรทุกๆแบรนด์ก็คือทำมาหมดแล้วนะคะแล้ว MAC เนี่ยก็เคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือรุ่น Take the Talk Lip Balm นั่นเองเรามาดูที่คำเคลมของเขาดีกว่านะคะคำเคลมของเขาบอกว่าลิปบาล์มที่มากับ 6 เฉดสีใหม่ล่าสุดนะคะ ที่จุ๊บริมฝีปากให้ความ glow ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ให้ทั้งความฉ่ำนะคะ สีและเลือแวววาวในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายอ่อนโยน นุ่มเนียนแล้วก็ทำให้ริมฝีปากเนี่ยดูเอิบอิ่มนะคะ ด้วยส่วนผสมของ shea butter oil สกัดจากเมล็ดมะม่วงนะคะ แล้วก็โจโจบาด้วยสูตร Exclusive แบบ Moisture Glow นะคะ ที่ให้ความชุ่มฉ่ำกับริมฝีปาก ด้วยส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นที่โอบอุ้มริมฝีปาก ได้รับการบำรุงที่ชุ่มชื้นทันทีและยาวนาน คือพออ่านแล้วเนี่ยหน้าเว็บไทยก็มีความเล่นคำแบบสวยหรูอยู่เหมือนกันนะ อย่างแรกที่ต่างออกไปนะคะ ก็คือตัวกล่องเนี่ยก็คือจะเป็นสีขาว แล้วก็มีปลายเฉดสีอยู่ที่ด้านท้ายนะคะ เห็นว่าเอ้ยอันนี้เป็นสีอะไรแล้วก็มีชื่อสีอะไรต่างๆ packaging ของเขาก็คือมีความเป็นสีเงินโฮโลแกรมนะคะ ฝาเป็นแบบใสนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีคำว่า Glow Play นั่นเองนะคะ เปิดมาด้านในก็คือเหมือนลิปสติกปกติเลยนั่นเอง พอเรามาลองเทียบขนาดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัว Glow Play เนี่ยมีความใหญ่กว่าลิปสติกปกติอีกนะ ขนาดของเขาอยู่ที่ 3.6 กรัมนะคะ ก็ถือว่าเยอะกว่าลิปสติกรุ่นปกติของเขา เพราะว่ารุ่นปกติเนี่ยอยู่ที่ 3 กรัมนั่นเอง ส่วนราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 1,050 บาทนะคะ ซึ่งถือว่าแพงกว่าลิปสติกปกติขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ถึงแบบว่ารุ่นพิเศษหรือรุ่น liquid lipstick ที่ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาท 1,100 บาท สีที่นัตตี้เลือกนะคะ ก็คือเป็นเบอร์ 454 ชื่อสีว่า Floral Coral นั่นเองนะคะ ตามชื่อสีเลยมีความ coral นะคะ มีความชมพูอมส้มสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนสีที่น้องลิซ่าทาเนี่ยชื่อสีว่า Rude Awakening นั่นเองนะคะ สีนั้นจะเป็นทางแบบว่าส้มที่มีความติดแดงสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งสีนั้นเป็นสีที่สวย ได้สีที่ค่อนข้างชัดนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ริมฝีปากค่อนข้างคล้ำเนี่ยนัตตี้ให้เลือกสีโทนประมาณนี้ก็คือมีความติดส้มนิดนึง เพราะว่าสีส้มเนี่ยมันจะช่วยฆ่าสีเม็ดสีความคล้ำของริมฝีปากได้ค่อนข้างดีนั่นเองอ่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มีคำหนึ่งที่นัตตี้จะพูดถึงในคลิปนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครหลายคนไม่เคยดู NutTy มาก่อนนะคะ ก็คือเป็นสารในกลุ่ม emollient นั่นเองนะคะ emollient เนี่ยจะเป็นสารในกลุ่มมอยเจอไรเซอร์นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นของผิว เป็นการเติมชั้นไขมันให้กับผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น หน้าที่ของ emollient เนี่ยนอกจากเป็นกลุ่มมอยเจอไรเซอร์นะคะก็เป็นกลุ่มสร้างเนื้อผลิตภัณฑ์ทำให้เนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์เนี่ยดีขึ้นด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอสารในกลุ่ม emollient ค่อนข้างบ่อยนะคะอาสารตัวแรกที่เขาใส่มาเยอะสุดนะคะนั่นคือ diisostearate malate นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสารเอสเทอร์ที่จะช่วยกระจายเม็ดสีทำให้ผงสีเนี่ยละลายเข้ากับเนื้อสูตรได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้สีเนี่ยมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราจะเจอบ่อยมากเลยในพวกลิปสติกเอยลิปบาล์มเอยหรือบางทีเราก็จะเจอใน cleansing oil ด้วย เพราะว่าด้วยความสามารถของเขาในการกระจายเม็ดสีเนี่ยมันก็จะสามารถละลายตัวเมคอัพได้ด้วยนั่นเอง ตัวนี้ก็คือจะเป็นกลุ่ม emollient อีกเช่นเดียวกัน ตัวต่อไปนะคะก็คือ hydrogenated polyisobutene นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันสังเคราะห์ที่มีความคล้ายคลึงกับ mineral oil นั่นเอง ถ้าเจอในสูตรเนี่ยจะเป็นสูตรที่พยายามเลี่ยง mineral oil เพราะว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรืออาการระคายเคืองนั่นเอง ตัวนี้นะคะเขาจะมีหลายเกรดขึ้นอยู่กับน้ำหนักของโมเลกุลนั่นเอง จะเป็นกลุ่ม emollient อีกเช่นเดียวกัน แล้วตัวนี้นะคะก็ยังใช้เป็นสารกันน้ำในสูตรของพวกครีมกันแดดหรือว่าเมคอัพ ถ้าเจอในสูตรของพวกลิปกลอสลิปสติกเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเงางามนั่นเอง ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสารยึดเหนี่ยวแล้วก็เพิ่มเนื้อสัมผัส จะเป็นการช่วยสร้างฟิล์มทำให้สามารถกันน้ำมากยิ่งขึ้น แล้วก็สูตรเนี่ยมีความติดทนมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยตัวของมันก็เป็นการช่วยในเรื่องของการกระจายเม็ดสีด้วยนั่นเอง อันต่อไปคือ Octyldodecyl Steroid Stearate นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นสารกลุ่ม emollient อีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มความหนักหรือเพิ่มเนื้อสัมผัสของสูตรนั่นเอง ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือจะเคลือบเกาะผิวได้ดีนั่นเอง ตัวนี้นะคะ นอกจากเราจะเจอในกลุ่มของเมคอัพต่างๆ แล้วก็ยังจะเจอในพวกผลิตภัณฑ์จากแต่งทรงผมต่างๆด้วย ต่อไปนะคะก็คือเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ ที่มีความลื่นแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนั่นเองมันก็จะช่วยให้สูตรของเราเนี่ยมีความคงตัวแล้วก็ยึดเกาะได้ดีมากขึ้น แถมยังช่วยสร้างฟิล์มในการเคลือบผิวเป็นมอยเจอไรเซอร์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอสารตัวนี้ในพวกแบบลิปกลอสหรือว่าโลชั่นที่ทำให้ผิวเงาแวววาวอะไรต่างๆ ต่อไปนะคะก็คือเป็นตัว pentaarylthiotetrastearate นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารในกลุ่ม emollient อีกเช่นเดียวกันที่เนื้อมีความหนักมีความหนืดแล้วก็ได้ความแวววาวที่ค่อนข้างดี ตัวนี้เราก็จะเจอในลิปกลอสหรือว่าโลชั่นที่ให้ความเงาแวววาวอีกเช่นเดียวกัน ตัวต่อไปนะคะก็คือ isoceryl นะคะ ตัวนี้จะเป็นแว็กที่ช่วยเพิ่มเนื้อของสูตรเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ พอผสมกับโพลีเอทิลีนแล้วเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความคงตัวของสูตรนะคะ แล้วก็ทำให้เนื้อเนี่ยเนียนมากยิ่งขึ้น ป้องกันการแตกตัวของเนื้อสูตรนั่นเอง มาถึงในกลุ่มของสารบำรุงนะคะ ก็จะมีตัว jojoba oil มี mango butter นะคะ แล้วก็ตัว shea butter นั่นเอง แต่ตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัว mango butter นั่นเอง ตัว mango butter เนี่ยเขาจะดีต่อผิวหนังแล้วก็เส้นผมมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีกรดโอเลอิกหรือว่าโอเมก้า 9 ค่อนข้างสูงนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีทั้งกรดอะมิโน วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระด้วยนั่นเอง เป็นสารที่ดูดซึมเข้าผิวได้ง่ายนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นอย่างเข้มข้น แล้วก็ ผลัดเซลล์ผิวใหม่ได้ด้วยนั่นเอง ใน Dior Lip Glow เนี่ยก็ใส่สารตัวนี้มาเหมือนกันนะคะ อันต่อไปนะคะ อันนี้เจอบ่อยมากเป็นตัวไตรกลีเซอไรด์ที่ได้มาจากมะพร้าวนะคะ ก็เป็นสารกลุ่ม emollient เช่นเดียวกัน ใช้ได้แม้แต่ผิวรอบดวงตานั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นสารเอเธอร์ที่ทำหน้าที่ในการต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันผลิตภัณฑ์จากการเสื่อมสภาพต่างๆนะคะ ทางเคมีหรือทางกายภาพต่างๆ ที่เกิดจากแสงนั่นเองนะคะพูดง่ายๆก็คือใช้เป็นสารกันเสียนั่นแหละ ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็นตัว tin oxide นั่นเอง ตัว tin oxide เนี่ยจะสกัดอยู่ในกลุ่มของไมก้าหรือว่าไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ ที่ให้มีความแวววาวมีความเป็นประกายนะคะ ให้เอฟเฟกเนี่ยมีความเล่นแสงอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้จะเจอบ่อยมากในพวกแบบว่าเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งมาร์กนะคะ ชนิดที่แบบว่าลอกออกต่างๆ แล้วให้ผิวดูมีความแบบเฮ้ยกระจ่างใสผิวดูเนียนดู glow ขึ้นนั่นเอง ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็นไมก้าชนิดสังเคราะห์นั่นเองนะคะ ปกติไมก้าเนี่ยจะเป็นแร่ธาตุที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ คุณสมบัติของไมก้าสังเคราะห์เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความสว่าง แล้วก็เพิ่มความแวววาวได้มากกว่าไมก้าที่มาจากธรรมชาตินั่นเอง ตัวต่อไปที่เราจะเจอกันบ่อยมากในแทบทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือตัว citric acid นั่นเอง ตัว citric acid เนี่ยจะเป็นสารในกลุ่มผลัดเซลล์ผิวในกลุ่มเดียวกับ AHA แล้วนอกจากจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเนี่ย ตัวนี้จะใส่มาในสูตรนะคะเพื่อเป็นการปรับค่า pH ของสูตรให้มันลดลง สารตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นสารแต่งรสชาตินั่นเองนะคะ จะเจอในพวกแบบว่าลิปบาล์มอะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้นะคะตามข้อมูลของ Personal Care Product Council นะคะคำว่า aroma เนี่ยเป็นคำที่ใช้ในการติดฉลาก เป็นการระบุว่าในเครื่องสำอางตัวนี้มีการปกปิดรสชาติที่เฉพาะเจาะจงนั่นเอง จัดอยู่ในกลุ่มน้ำหอมเหมือนกันนะครับ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรืออาการระคายเคืองได้ด้วยนั่นเอง เมื่อเราดูส่วนผสมภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาใส่สารแต่งเนื้อค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อแบบว่าทำให้เนื้อสัมผัสมันดี แล้วก็มีความแวววาวอะไรต่างๆ มันจะไม่ใช่สูตรลิปบาล์มเดิมๆที่เราจะเจอแบบพวก beeswax mineral oil paraffin liquidum ที่เนื้อสัมผัสมันจะมีความหนักและมีความหนึบสักนิดนึง อันนี้ก็ต้องบอกว่าทำสูตรมาได้สมราคานะ เพราะว่าไม่ได้ใช้สารแบบทั่วๆไปที่เราจะเจอกันบ่อยๆ นั่นเองเรามาลองทาให้ดูกันดีกว่านะคะ วิธีทาก็ไม่ต้องบอกมั้งเพราะว่ามันเป็นลิปบาล์มมีสีคือทาง่ายมากก็คือทาลงไปเลย พื้นสีปากเดิมของนัตตี้ก็คล้ำนะ ช่วงขอบปากเนี่ยจะคล้ำชัดเจนนะคะ แล้วก็พื้นข้างในด้วยความที่ริมฝีปากนัตตี้แบบคือมันเบะออกมานิดนึงอะข้างในมันก็จะมีความแดงค่อนข้างชัดนิดนึงนะครับ เห็นไหมมันจะชมพูชัดขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะว่า base ของเขาเนี่ยจะเป็นชมพูชัดมากกว่าส้มนั่นเอง ก็คือได้ประมาณนี้นะครับถามว่ากลบริมฝีปากมิดไหมก็อย่างที่บอกนะคะไม่มิดนะคะเพราะเป็นลิปบาล์มมีสีก็จะได้แบบว่า ลุคใสๆทาได้ง่ายๆทาได้เรื่อยๆนั่นเอง เนื้อของเขาเนี่ยก็อย่างคำเคลมนะคะก็คือมีความบางเบานะคะ แล้วก็ละลายไปกับริมฝีปากเลย อันนี้เนื้อสัมผัส finish คือดีมากจริงๆถามในเรื่องของความติดทนนะคะนัตตี้ให้กลางๆตามสไตล์ลิปบาล์มแล้วกันนะคะ ก็อยู่สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ อันนี้นัตตี้นั่งจับเวลานะคะ ก็คือทาแล้วก็นั่งทำงานไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้กินอะไรด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นนัตตี้ขอสรุปเกี่ยวกับ MAC ตัว Glow Play Lip Balm เลยแล้วกันนะคะ ข้อดีอย่างแรกเลยที่นัตตี้จะให้ก็คือตามคำเคลมของเขาเลยก็คือ เนื้อเนี่ยมีความบางเบานะคะแล้วก็เคลือบริมฝีปากได้ดีนั่นเองเนื้อสัมผัสคือทำมาได้ดีมากๆนะคะอย่างที่2นะคะก็คือคงเป็นในเรื่องของความติดทนน่ะนัตตี้ถือว่าติดทนดีนะเพราะว่าตามสไตล์ลิปบาล์มอะถ้าแบบว่าให้ติดทนถ้าลิควิดสติกคงทำไม่ได้นะคะแต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ของเขาได้ค่อนข้างดีนั่นเองต่อไปนะคะก็คือเป็นในเรื่องของเฉดสีนะคะเพราะว่าเฉดสีเนี่ยทั้ง6เฉดสีเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมนะมีทั้งสีอ่อนแล้วก็สีค่อนข้างเข้มถ้าใครไม่ชอบแบบสีก็คือมีแบบใสให้ด้วยนั่นเองสุดท้ายนะคะก็คงเป็นให้เรื่องของ packaging แหละนัตตี้ชอบ packaging ของรุ่นนี้นะคือมีความแบบน่ารักอ่ะสวยมากเลยชอบถ้าพูดถึงในเรื่องของข้อเสียเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นข้อเสียสักทีเดียวนะมันอาจจะไม่เหมาะกับบางคนกลุ่มแรกเลยที่อาจจะไม่เหมาะนะคะก็คือเป็นกลุ่มผู้ชายนั่นเองนะคะเพราะนัตตี้รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยเน้นในเรื่องของความแวววาวมากๆมันสะท้อนกล้องค่อนข้างชัดเจนมากเพราะฉะนั้นอ่ะผู้ชายเขาก็จะไม่ชอบเอฟเฟกต์ที่มีความแบบมีความ gloss มีความ juicy สักนิดหนึ่งนั่นเองนะคะอย่างที่2นะคะก็คือในเรื่องของการบำรุงถามว่ามันบำรุงริมฝีปากได้ดีไหมก็ถือว่าทำได้ดีนะคะแต่ถ้าใครเป็นคนริมฝีปากแห้งมากๆอย่างนัตตี้กินน้ำน้อยเนี่ยก็คือเอาไม่อยู่นะคะยังไงก็ต้องใช้ลิปบาล์มที่มีความเนื้อมีความหนักลงไปก่อนสักนิดนึงนะคะเพื่อแบบว่า prep ริมฝีปากให้มันดีก่อนแล้วค่อยลงตัวเนี้ยตามลงไปทีนะคะถึงจะอยู่ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหวังพึ่งลิปบาล์มตัวนี้ตัวเดียวนัตตี้ว่าเอาไม่อยู่สุดท้ายนะคะทั้งหมดทั้งมวลถามว่านัตตี้ approve ตัวนี้ไหมนัตตี้ก็ต้องบอกว่า approve จ้าเพราะว่าด้วยความที่แบบว่า เขาทำเนื้อสัมผัสมาได้ดีมากจริงๆอันนี้คือชื่นชมเลยคะแนนเต็ม5นัตตี้ให้สักประมาณ4ละกันนะคะลองได้ไม่มีปัญหาถ้ามีคุณมีกำลังทรัพย์ที่สามารถจ่ายไหวนั่นเองนะคะเพราะว่าก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็น MAC อะราคามันก็จะแบบสไตล์ counter brand นะไม่ใช่แบบว่าถูกๆไม่กี่ร้อยอันนี้ก็แตะหลักพันมาแล้วนั่นเองนะคะสุดท้ายนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจลิปบาล์มตัวนี้อยู่นั่นเองนะคะก็นัตตี้หวังว่านัตตี้คงจะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรก็เขียนคำถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้หรือว่าถ้านัตตี้ขาดตกบกพร่องตรงไหนใครจะมาชี้แจงหรือว่ามาแถลงไขก็สามารถพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะวันนี้นัตตี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ